อย่างที่บอกไปตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ที่ได้ร่วมงานกับทางมามีเพราะว่าเป็นงานใหญ่แล้วก็พรีเซนเตอร์ตัวแรกของภูและพาเวลภูและพาเวลนะพีู่ยเกิดเกูดเกิดก็ของภูเป็นมามี่เพอร์เฟกต์พอร์เทรตเซรั่มนะครับก็เป็นเซรั่มบำรุงผิวครับให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นตึงๆแล้วก็หน้าฉ่ำแน่นอนครับส่วนของผมนะครับเป็นซันบลูนะครับซันบลูเดย์ครีมเป็นครีมกันแดด SPF 50ครับผม นะคะการร่วมันมันมเป็นยังไงบ้างเล่าให้เราฟังตอนเบื้องหลังการถ่ายทำาั่นเโอ้โหเลยได้ว่าสนุกนะวันละสนุกสนุกคือมันมันด้วยความที่มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นสิ่งใหม่ของของพี่้ว้ไหมของพี่ด้วยสิพี่พี่ก็มาดังพร้อมหนู่นี่แหละมันมันด้วยความใหม่เลยรู้สึกว่าเหมือนแบบเรากําลังเจอสิ่งที่มันแบบท้าทายเรื่อยๆแล้วมันเลยมีอะไรน่าตื่นเต้นรออยู่ตลอดการถ่ายทําครับ ต้องบอกเลยว่าวันแรกที่เราไปร่วมถ่ายคือวันถ่ายแบบเพื่อโปรโมทสินค้าแล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับวันนั้นทีมงานแล้วก็ครอบครัวมามิเนี่ยต้อนรับพวกเราดีมากแล้วก็คอยดูแลพวกเราอย่างดีแล้วก็ <c oughs> เหมือนแบบเป็นการเจอกันครั้งแรกแล้วทงานพร้อมกันไปเลยเหมือนการเป็นการเรียนรู้ด้วยกันไปเลยครับจนวันนี้มีกิจกรรมเป็นแบบเปิดตัวอย่างเป็นทางการมีกิจกรรมตับเป็นแฟนมีอะไรมาฝากแฟนๆบ้งคะ่ะวันนี้ต้องบอกเลยว่าก็ ยังไงม่วนจอยสนุกเหมือนเดิมแน่นอนอยู่แล้วม่วนจอยวันนี้ก็แต่แต่อันนี้มันเป็นเหมือนอีเวนต์ปิดครั้งแรกของเราครับซึ่งปกติมันจะเป็นอีเวนต์เปิดที่แบบเคยไปมาก็ถือว่าเป็นไงถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายใหม่อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันครับวันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงสปอยนิดนึงได้ไหมคะแฟนๆจะได้เต็มตัวเห็นอะไรในรอบวันนี้บ้างก็วันนี้มีมีปกติเราไปโชว์ก็มีมีหนึ่งเพลงที่เป็น เพลงประจําแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกเพลงที่เป็นเพลงของพีทเบฟนะครับแล้วก็จะมีการเขาเรียกอะไรคุยกับแฟนคลับแล้วก็ใกล้ชิดกว่างานปกติเพราะว่าเป็นงานปิดที่เอกลุศมากๆแล้วก็วันนี้มี100ท่านนะครับก็เป็นอะไรที่ใกล้ชิดสุดละเรียกได้ว่าแฟนที่มาตุ้มหนึ่งร้อยคนนี้คือพิเศษสุดๆครับโอ้เรียกได้ว่าเวียพีอ๋อเวียพีเวียพี จริง <c oughs> มาร่วมสนุกมาเจอกันเนี่ยจอยแน่พาไปจอยเลยครับพูดถึงของเราพูดถึงแฟนแล้วเนาะซึ่งผ่านอีพีสุดท้ายไฟนอลกับแฟนกันโอ้เสียน้ำตาเสียน้ำตาเสียน้ำตากันไปยังไงรู้สึกยังไงวันนั้นโอ้โหมันมันซึ้งใจมันแบบเฮือออยู่ผู้่นไหนความรู้สึกมันคลั่งพลูก็ดีใจครับที่ซีรีส์จบแล้วก็มีคนมา เริ่มอยู่ด้วยกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วก็มาร,รักแล้วก็ซัพพอร์ตพวกเราเยอะมากมายถึงขนาดนี้จนเรามีงานออกมาต่างๆให้ได้มาเจอกับทุกคนบ่อยๆครับ,รบแต่ภารกิจต่อไปของเราก็ยังมียังมีต่อไปเรื่อยๆ <c oughs> คือโปรเจกต์วิดเบบเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ซีรีส์คือเราเป็นเหมือนรวมนักแสดงทั้ง12คนบวก1นึ่งพีเอวลินะครับเราก็เหมือนเป็นโปรเจกต์ที่จะพานักแสดงเนี่ยไปเป็นศิลปินด้วยไปหาแฟนๆทั้ง ไทยแล้วต่างประเทศนะครับเราก็จะมีล่าสุดก็มีแฟนมีดใช่แฟนมีดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีแฟนมีดที่ไทยก่อนวันที่2และ3มีนาครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเอเชียทัวร์แล้วก็มีพลัส one ที่เป็นบราซิลเข้ามาอ่าบราซิลครับตอนนี้กระแสตอบรับถือว่าดีมากๆเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราแค่จะมีแค่เอเชียทัวร์แต่ตอนนี้เขาติดต่อมาให้มีที่บราซิลด้วยใช่ครับตอนที่รู้ว่าเราจะแบบมีแฟนมีดทั่วเอเชียอะไรแบบนี้บ้างคะตื่นเต้นดีใจนแลนและคือเราไปกันทั้งสิบสองคนเลยนะสิบสอง ก็คือแบบขนกันไปทุกประเทศเลยเนี่ยว่าไปเสิร์ฟความสนุกให้กับทุกคนแต่ที่แรกที่จะสนุกเนี่ยก็ต้องไม่พ้นทีกรุงเทพของเรานะครับก็ใครไม่มีบัตรก็ยื้อได้อยู่เลยหรอตอนนี้ยังื้อได้อยู่นิดนึงนะครับตอนีไปถึงไหนแล้วคะห็แบบว่ามี้อกนอนนี้ก็เออเขาเรียกว่าอะไรเราเป็นการลื้อรื้อโคลักราฟใหม่เลยเพราะว่าเราเรามีเพลงทั้งหมด9เพลง แล้วเราก็จะเลือกเพลงที่เรายังไม่เคยโชว์เงี้ยเอามาโชว์ในแฟนมิทติ้งด้วยแล้วอะไรที่เคยโชว์เนี่ยเราก็มาปรับโคโรกราฟเพราะว่ามีครูที่มาจากต่างประเทศครูที่เขาทําแบบโคโรกราฟให้ศิลปินระดับโลกมาช่วยเราแต่เราก็พยายามันอยู่เพราะว่าเขาก็ขั้นเทพแล้วกิลเขาขั้นสูงเราก็้พยายามฝึกอย่างหนักให้ทันกับสิ่งที่เขาสอนวันนี้เดี๋ยวก็มีไปต่อเนี่ยใช่หูแล้วหนยาวทุกคืนยาวทุกวัน ตอนอีพีสุดท้ายพาวเวลสปอนได้ยินจริงแล้วครูสปอยหมือนซิอ่าถามทุกคนได้นะเออืมเอาเป็นเอาสิ่งท sw uh, ี่เราใกล้กันจะจะซ้อมเลยแล้วกันก็เป็นอาจจะได้ยินแบบเพลงอะไรที่แบบคนดูอาจจะอยากอยากรอได้ยินอาจจะอยากเต้นไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้เจอจะมีแบบการยกซีนสวิวซ์มาให้ดูหรือเปล่าอุ้ยอุ้ย อันนี้อันนี้เอาตรงๆนะผมก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะเพราะตอนนี้เราเราอยู่ขั้นตอนของการที่เราเรียนเต้นแล้วก็ร้องใช่ยังเหมือนกําลังแบบ develop กับตัวโชว์อยู่ครับใช่แล้วก็มีโชว์ใหม่ๆที่เข้ามาเป็นเพลงเฮยไม่้จเยเป็นม้วนๆจจอยจากข้างนอกแล้วกันแล้วก็จะมีนั่นแหละเป็นเป็นเซสชั่นที่เขากําลังคุยว่าเราจะมีพาร์ทของ acting ด้วยหรือเปล่าเป็นโชว์พิเศษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปปั่นให้วันเนี้ยแค่ตอนอีินสุดท้ายฉากสุดท้ายเปล่าเราจะขนล็อกเกอร์มาในนั้นเลยเหรอเราจะเราจะจัดล็อกเกอร์กันบนเวทีเหรอได้ไหมถ้าได้เดี๋ยวถามพี่ชอตออกสื่อถากได้ก็ถึงพี่ชอตแล้วเนาะวาเลนไทน์ไปเลี้ยงข้าวพี่ชอตมานี่คนนี้ป่าไปเปย์ก็คือ โอ้โหเรียกได้ว่าเงินออกเราไปทำงานมาเงินออกนี so ่มาบานตีสองนะพีเงินออกเงินก็มาเน่เราก็ต้องนี่มาเลี้ยงผู้ให้โอกาสเราตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับนี่ก็ไปไปเลี้ยงข้าวอาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่แต่ก็เลี้ยงด้วยความจริงใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลเลี้ยงต้องตามแม่ช่อนะพี่พี่ช็อตได้แล้วพี่พอลได้บ้านของป้าเออ อาจริงก็เลี้ยงอยู่ทุกวันอยู่แล้วเขาก็แบบเนียนๆเนียนๆอยู่แล้วนี่คือการเคลมออกสื่อนะเนี่ยแล้วโตไปทีหล่อและหรือไม่จริงก็ได้หมดอ่ะยอมยอมชเฉยเราคือมีอะไรให้น้องเมื่อเปล่าเอาเนี่ยผมเคยพูดไปครั้งที่แล้วว่าตอนเราต้องไปอะไรนะ world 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 t r ทรนอะไรเนี่ยเทรนหนึ่งเราจะพาไปเลี้ยงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาโอกาสไปกันเองก็ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปไม่คิดจะพาเขาไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เรา ม่มีแฟนคลับเรียกล่องเยอะนะแต่ผมไม่อยากให้น้องเสีย่ยงไงให้ผมคนเดียวดีกว่า,าวอาันตรายเฮ้ยราขับปลอดภัยแล้วเลยเหรอ <c oughs> ขับแน่นมันก็ปลอดภัยแล้วอ่องั้นให้ผมขับแล้วกันโอ้โหอันเนี้ยอย่าเลย <laughs> อ่ะได้ได้อะเดี๋ยวว่ากันเบาๆก็ได้เออหรือว่าคุณจะไปโชว์ซีนนั้นบนแฟนมีหรือเปล่าฮะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นเลยเหรอ <c oughs> ช่วยก้อนเลยเหรอได้เดี๋ยวผมเสนอทุกอย่างบอกว่า พี่สื่อผมสีแดงบอกทำผู้จัดคอนเสิร์ตแบบออกอีเวนต์ทุกวันครับเออเป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหมทรงงานเรียกได้ว่าส่งงานหนักค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเวลานอนสนุกสนุกเอาตรงๆก็สนุกใช่เลยสนุกเหมือนแบบม่วนจอยค่อนข้างเราจะไปจอยกับทุกทุกที่แล้วก็มีแฟนคลับตามไปสนุกกับเราครับเหมือนเหมือนแบบว่า การที่เราได้ได้ทำผลงานของพี่เบบออกไปเนี่ยในในเชิงของซีรีส์เนี่ยแล้วพอตอนนี้มันมาถึงจุดนี้แล้วมันเหมือนแบบผลตอบรับดีมากเราก็แฮปปี้กับสิ่งที่ที่กำลังเข้ามาแล้วก็พยายามจะทำให้มันดีขึ้นไปอีกในพาร์ทของศิลปินด้วยเพราะว่าถ้าพีเอสกับพี่ช็อคเคยพูดไว้นักแสดงสมัยเนี้ยเราต้องร้องและเต้นให้ได้ด้วยทำได้ทุกอย่างางั้นเดี๋ยวทำให้พ่อแม่ดูนะจ๊ะครับสุดท้ายน้องฝากรีเอรตัวแรกของเราคนนี ก็ฝากพิซเซนเตอร์ของพวกเรานะครับกับแบรนด์มามีนะครับก็ของผมเป็น perfect portrait serum นะครับแล้วก็ของคุณ sun blue day cream spf 50 pa ครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับทั้ง Hooper ์แล้วก <unch bullying iso cial> ็ baby <layering od oro> cat <that S 1> <irgendwas iv ocal> <Angie patrol> แล้วก็อยากฝากผลงานพีทเบบเซีรีส์ด้วยนะครับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับไปดูย้อนหลังได้ที่ I อซีนะครับผมบอกเลยวัาัอันคัตอันคัตน้องก็โปรโมทแล้วครับแล้วก็สุดท้ายนะครับถ้ายังอยากมาเจอกับพวกเราเนี่ยก็สามารถมาได้นะครับงานแฟนมิทติ้งของพีทเบบนะครับวันที่สองสามมีนาคมนี้ที่ทัวร์ไอคอนฮอล์ครับตอนนี้บัตรยังเหลืออยู่อันนะเหลือนิดหนึ่าก็ยังสามารถซื้อได้นะครับที่ไทยทิเคทเมเจอร์ครับมาเจอกันนี้นะครับบ๊ายบายครับ É, é, é.